สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากนายกสภา มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พินิติ รัตนนุกูลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสภาของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ ตำแหน่งที่ท่านเคยได้รับนะคะ มีตำแหน่งที่สำคัญมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการการศึกษาธิการค่ะ และเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ ซึ่งขออนุญาตถามท่านสักนิดหนึ่งนะคะว่าในการที่ท่านเนี่ยได้กำหนดนโยบายของมหาวิทยาลัย ท่านคิดว่ามหาวิทยาลัยของท่านนะคะ ได้นำนโยบายไปใช้ในด้านใดบ้างคะ
ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ทำงานเพื่อท้องถิ่นนะครับ ตามพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัย ในส่วนของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะอธิการบดี
ค่ะ
ที่จะทำงานในเชิงของการพัฒนาท้องถิ่น ในเชิงของการพัฒนาบุคลากร ในในเชิงของการทำงานร่วมกับชุมชนในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทั้งศักยภาพกำลังคน เศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็มีหลายโครงการที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยค่ะ ในฐานะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมีอะไรบ้างคะ
ประเด็นที่สำคัญผมคิดว่าทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้มีการ ทำงานร่วมกับท้องถิ่นโดยเฉพาะจังหวัดนะครับ เอาโครงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นที่ทราบกันเรื่องของ อี อี ซี นะครับในการพัฒนากำลังคน นะครับในในช่วงนี้ซึ่งซึ่งมีหลายโครงการที่เราได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับรองรับการพัฒนาพื้นที่รองรับการพัฒนาโครงการ อี อี ซี ซึ่งหลายโครงการก็ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วและบางโครงการก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับในจุดนี้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นั่นเองนะคะ แล้วท่านมีความคาดหวังกับบัณฑิตที่จบใหม่อย่างไรบ้างคะ
ผมว่าประเด็นสำคัญที่สุดในขณะนี้นะครับเนื่องจากว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ที่เราคาดหวังก็คือจะต้องมีการ ปรับ ตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับรองรับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พร้อมที่จะรองรับ งานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นภายใต้พื้นที่ อี ซี ที่รับ รับ เรารับผิดชอบอยู่ด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือผมคิดว่าบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องมีความอดทน มีความสามารถในการประยุกต์ความรู้ให้เข้ากับการทำงานในอนาคตที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายต่อไปครับ
ค่ะแน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนะคะมีเทคโนโลยีมากมายนะคะเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันค่ะซึ่งท่านก็ได้บอกว่าบัณฑิตจบใหม่ควรมีการปรับตัวอยู่เสมอนั่นเองนะคะสุดท้ายนะคะอยากให้ท่านเนี่ยได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ค่ะ
ครับ ในนามของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านที่จะได้รับพระราชทานปริญญาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับที่เป็นบัณฑิตใหม่จงนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษาต่อหรือการทำงานต่อไป ก็ขอให้บัณฑิตทุกคนมีความสำเร็จใน ชีวิตการทำงานหรือเรียนต่อก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
ค่ะยังไงนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ด้วยนะคะค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรพินิติรัตนานุกูลนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ